สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม การงานชาวลัคนาราศีกันดาวการงานคือดาวพุธอยู่เรือนมรณะอย่าออกตัวแรง ดาวพุธจะเดินถอยหลังมาที่มีนตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม ก่อน 19 เมษายนงานจะผ่านฉลุยนะคะชาวกัน แต่หลัง 19 เมษายนไปแล้วระวังการปะทะกับผู้หลักผู้ใหญ่ ใครทำงานต่างประเทศทำงานเครื่องมือแพทย์จะดีมาก มีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้น มีโอกาสปรับเปลี่ยนเรื่องการงาน ต้องระวังศัตรูจ้องเล่นงานชาวกันด้วยนะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีกันมากๆ 1 ปีต่อจากนี้ไปทำอะไรต้องรอบคอบเพราะชาวลัคนาราศีกันมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะสะกิดข้างหลังอยู่นะคะคอยที่จะเล่นงานเนื่องมาจากอดีตชาติทำเอาไว้นะคะจากกรรมจากอดีตย้อนมาถึงหาโอกาสปฏิบัติธรรมเจริญภาวนาตลอดเลยนะคะอาจจะเป็นเจ้าภาพงานบวชได้ยิ่งดีนะคะทำให้การงานของท่านไม่สะดุดการเงิน ชาวลัคนาราศีกันเดือนเมษายนตั้งแต่ 8 เมษายนดาวเงินซึ่งเป็นดาวกระดุมพระโคจรเข้าเรือนสุภาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีการเงินที่ได้มาจากการต่างประเทศการเงินที่ได้มาจากการประสานงานผู้หลักผู้ใหญ่การเงินที่ได้มาจากการมีชื่อเสียงภาพรวมรายได้นะคะใน1เดือนนี้นะคะราศีกันมีทางรวยเลยค่ะแล้วก็รอดด้วยเข้ามาอย่างไม่น่าเชื่อทะลักเข้ามาเลยนะคะจะมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องเงินทอง ช่วงการหาเงินนะคะชาวกัน ระยะยาวเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีเพื่อนแนะนำนะคะช่องทางดีๆมาให้สิ่งที่ต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยทั้งตัวเองและคนรอบข้างของเสียหายโดนซ่อมหรืออุบัติเหตุเพราะว่าดาวพฤหัสบดีตกมรณะการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เอาตัวรอดได้พระพุธพระราหูอยู่ด้วยกันในเรือนมรณะชาวลัคนาราศีกันต้องระวังความรักดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะดาวศุกร์ย้ายไปมฤตยูต้องระวังนะคะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มีคนยุยงเพื่อนบอก ยุแยงนะคะชาวกันมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากคนรักหรือได้ตัวเลขจากคนรักด้วยดาวพฤหัสบดีให้โชคนะคะเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคเกี่ยวกับวันเกิดอายุคนรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วหลังจากนี้ไปหาโอกาสเป็นเจ้าภาพบวชพระด้วยนะคะ คือจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันดีขึ้นมากเลยนะคะหรือว่าหาโอกาสไปบวชจะดีมากพระฤหัสบดีย้ายครั้งนี้พระฤหัสบดีย้ายครั้งนี้ต้องระวังนะคะต่อจากนี้เป็น1 ปีคนรักของชาวลัคนาราศีกันจะป่วยบ่อยเลยค่ะแล้วก็จะในดีนะมีร้ายในร้ายมีดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าจะออกมาในรูปแบบไหนคนไม่มีคู่ก็จะได้คู่ ถ้าคนมีคู่แล้วก็ต้องประคองคนรักจะเจ็บป่วยและเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเพราะฉะนั้น5 เมษาพระจันทร์เต็มดวงขอพร19 เมษาพระฤหัสโคจรได้ราชาโชคโชคสอนโชคเลยนะคะจักรพรรดิแห่งราชาโชคเลยเพราะฉะนั้นแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงผู้พิการทางสายตาคนเจ็บคนป่วยไม่มีเงินรักษาทำบุญโลงศพพระสงฆ์อาพาธไทยชีวิตโคกระบือปล่อยปลา19 ตัวนะคะกำลังพระพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งปัญญานะคะดาวพฤหัสบดีดวงเดียวนะคะคุ้มดวงชะตาคุณได้เลยค่ะเพราะว่าต้องมีนะคะว่าในฐานดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรถ้าดาวอื่นไม่ดีแต่ดาวพฤหัสดีคุมดวงชะตาของท่านได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันนะคะหมออ้อยแนะนำให้ไปแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนเมษายนนะคะขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามได้3ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวได้ที่ ID punyawat.oil โทร 0988556364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านมีโภคทรัพย์ตักไม่พร่องหมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยภัยต่างๆไม่มาเบียดเบียนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีความสุขตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ